สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุภุสุคนครับพบปะกับสองของดีบ้านน้อง Channel ครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้สิพาพี่พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวครับผม นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กครับพี่น้อง กินตอนบ่ายสามนะครับตอนนี้ ขอเที่ยงมาพี่น้อง แบบจุกๆเลยครับสี่สิบบาทพิเศษ นี่ครับ แคบหมูเขาก็มีนะครับ ใส่แคบหมูไปน้ำเลยพี่น้อง แบบรุ่นถ้วยไปเลย บรรยากาศข้างหลังกับ เอ่อสวนหมกทั่วนะครับ ไปครับพี่น้องเข้ายังไงมาสิบแจมกันครับ อืม อุ้ยเสียงแคบหมูแตกพี่น้อง แคบหมูกรอบๆมาถือเอ่อน้ำนะครับ มันก็แบบว่าจังไงเกิดปฏิกิริยา ปรุงมาได้เรียบร้อยครับ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวปานทำคลิปต่อไปด้วยครับพี่น้อง มามาครับพี่น้อง หมุนอย่างนี้เลย มาทำยังไง ชิ้นเนื้อครับ อืม เนี่ยพี่น้องเนี่ยครับ อืมนะครับหมู แซ่บดีพี่น้อง นะครับครับหมู อืม ครับหมูส่งเครื่อง เข้ากันไปนะ ผมมีตะเกียบพี่น้อง ร้านเพิ่นบ่ได้ให้ตะเกียบนะ เลยเอาซ้อมอยู่เฮือนเนี่ยพี่น้องใส่เลย เนื้อเพิ่นก็ใส่เป็นหัวหัวครับบ่เนื้อหมู เอาละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับมื้อนี้ก็โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ สำหรับคลิปหน้าก็จะพอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวปานทำคลิปต่อไปก่อนละครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ